ร่วม on tour โดย น้ำมันรำข้าว King Oryzanol 5,000 ppm
離れない永遠の愛 Oh yeah 離れない永遠の愛。
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่ไร่มันมือเสือนะคะหรือว่านางาอิโมเรียบร้อยแล้วนะก็
ครับ อืม ใช่
เรียกว่าเป็นมันที่สามารถที่จะนำไปทำอาหารได้เยอะมากเลยนะ
หลายเมนูเลย
เช่นเมืองไทยนะคะคือเอาไปทำโซบะ
อืม ครับ
นะหรือว่าทำโอโคโนมิยากิหรือว่าพิซซ่าญี่ปุ่น
โหอร่อย
ค่ะหรือว่าทำของหวานเขาก็มีนะมีไอติมมีพุดดิ้งอะไรคือสามารถจะทำเมนูได้หลากหลาย
วันนี้ก็จะมีเมนูด้วยใช่ไหมเดี๋ยวมาทำกันจอย
ถูกต้องเราลองไปเก็บดูไหม
จอยโดดลงไปเลย เดี๋ยวเราจะให้กำลังใจ
ได้ จริงเหรอ
<laughs>
ใช้แรงงานผู้หญิงตลอดเลยอ่ะ
เออเก็บไปเก็บไปนี่เนี่ย <laughs> คุณผู้ชมลองดูดินเขานะครับ สีแบบดำมาก
ไม่แล้วมันล้วนดูอุดมสมบูรณ์มากเนอะ
ดูอุดมสมบูรณ์มาก จอยเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำเมนูอะไรต่ออ่ะ
เมนูอุ่นๆปะ
เออดีดีดี ไป
โอฮาโยโกไซมาซาโอจิคาซังคือหลังจากที่เราเก็บหัวมันมือเสือมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอามาใช้ในการประกอบอาหารซึ่งเมนูวันนี้นะคะก็คือซุยตงนาเบะค่ะหรือว่านาเบะนี่คือหม้อไฟนะคะส่วนซุยตงเนี่ยก็คือเจ้าแป้งชนิดนี้ซึ่งใช้หัวมันมือเสือเนี่ยผสมกับแป้งแล้วก็ปั้นให้เหนียว
อืม อ่า อืม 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 อ่าฮะ อืม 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 อ่าฮะ
คือเรียกว่าเป็นหม้อไฟซึ่งเหมาะกับหน้าหนาวแบบนี้นะคือทานก็จะได้แบบให้ร่างกายเราอบอุ่นด้วย
อันนี้กินได้เลยใช่ไหมครับอ้าวเหรอยัง <laughs>
เหมือนเป็นแป้ง ได้ โออิชิ
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะคือไม่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบเนี้ย
ชอบอันเนี้ย มันกรอบรสชาติจะบอกว่าคล้ายๆมันแก้วแต่ว่ามันนิ่มกว่ามันแก้วกรอบกว่าแล้วก็หวานกว่าอร่อยมากเลยจอยทั้งสดสะอาดปลอดภัย
คือสดก็ได้สุกก็ได้ ถูก
แล้วก็ทำได้หลากหลายเมนูด้วย
แล้วก็แปรรูปได้เยอะด้วยนะ
ขอแอบ เก็บกลับไปที่ไทยด้วยนะ
จะขโมยอย่างเงี้ยเหรอ
ที่หัว เฮ้ยอย่าบอกที่เดี๋ยวมันตีเลย
แอมเขาให้ไปเก็บก็ทำอาหารได้กินฟรีๆนี่ยังไม่สำนึกบุญคุณเขาคิดจะขโมยอีกเหรอ
พูดเล่นหัวขนาดเนี้ยจะแบกไปยังไงไหว
ถูกต้องที่สำคัญไม่ต้องแบกนะคะเมืองไทยมีขายค่ะ
ครับ มีขายใช่ไหม
สามารถซื้อได้ที่เมืองไทยเลย
เออแล้วเดี๋ยวไปไหนต่อกินเสร็จ
ก็คือเรามาสวนผักแล้วใช่ไหมแน่นอนต้องไปสวนผลไม้จะได้ครบวงจรไงเป็นแบบสวนผักผลไม้เลย
อืม อืม ดี วันนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมขอเข้าครัวไปทำเมนูอร่อยๆเพื่อสุขภาพกับเจนก่อนครับ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะในช่วงเพิ่มคุณค่าทุกจานโปรดกับน้ำมันรำข้าวคิงค่ะ
เจนเดี๋ยวก่อนรอแอมด้วย โอ้โห
อ้าว
จะขาดลูกมือคนเก่งไปได้ยังไง คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมกับเจนครับมีเมนูจานโปรดเพื่อสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ รับรองว่าต้องถูกใจแน่นอนครับ ก็คือเมนูซุปไก่ข้นนมสดนั่นเองครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ เมนูนี้เนี่ยนะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆสบายๆเลยค่ะ
อืม
แถมยังช่วยลดอาการนอนไม่ค่อยหลับอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เนี่ยมีนมสดแอมซึ่งนมสดเนี่ยค่ะเป็นแหล่งของโปรตีนที่สมบูรณ์
อืม อ่า
ซึ่งจะช่วยสร้างสารสื่อนำประสาททำให้ร่างกายเนี่ยนะคะ
อืม
เกิดความผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วน่าทานมากเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนๆนะคะ
ครับผม อืมใช่
แล้วก็เติมน้ำมันค่ะ แต่ว่าเจนใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาตินะคะอย่างโอริซานอลไฟโตสเตอรอลนะคะ
อืม
และวิตามินอ e อยู่จำนวนมากเลยแอม
อืม
จึงทำให้มั่นใจได้ว่าดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะต้องนำมันฝรั่งที่เราหั่นเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็หอมใหญ่ค่ะลงไปผัด
อืม ครับผม เสร็จแล้วนะครับก็ตามด้วยเนื้อไก่ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับเอาลงไปผัดครับแล้วก็ตามด้วยนมสดครับ
พอไก่สุกนะคะ
อืม
หรือว่านมเนี่ยนะคะเดือดแล้วเรียบร้อยเราเติมน้ำสต๊อกลงไปนะคะ
นี่
เกือบหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า
แล้วเราก็จะนำแป้งสาลีนะคะ มาผสมลงไปในน้ำสต๊อกที่เราเหลือไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
อืม
ยังใช้ไม่หมดคนไปเรื่อยๆ จนน้ำเนี่ยนะคะข้นเป็นเนื้อครีมเลย
ครับ อืม ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับโรยหน้าด้วยพาสลีย์เพิ่มความหอมนะครับเป็นอันเสร็จแล้วครับ
ค่ะ
นี
นี่่
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
สุดๆเลยครับคุณผู้ชมซุปไก่ข้นนมสดนี่หอมน่าทานมากๆเลย
ใช่แล้ว
ชิมเลยนะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นผ่อนคลายมากเลยเจน
ใช
อร่อยอย่างนี้เดี๋ยวขอเลยแล้วกันยกไปเลยนะเจน
่ อ้าว แอม แอม ทำไมทำอย่างนี้อ่ะโธ่ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูง่ายๆแล้วดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ เจนจะมีเมนูอะไรมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ต้องติดตามดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเจนขอไปทวงซุปไก่ข้นนมสดคืนก่อนดีกว่าค่ะ
และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ใครที่ชื่นชอบแอปเปิลห้ามพลาด ตามแอมและจอยบุกสวนแอปเปิลขึ้นชื่อของญี่ปุ่น ตื่นตากับแอปเปิลลูกโตกรอบอร่อย พร้อมบุกโรงงานคัดแยกสุดไฮเทค ช่วงหน้าพบกันค่ะ